มีขวดเดียวจ้างามสวยกันทั้งสวนด้วยกันไปเลยค่ะ
มีขวดเดียวพืชผักงามสวยกันแบบง่ายๆนะคะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะคะ ปรับปรุงสภาพดินได้เป็นอย่างดีจ้า ขวดนี้กันเลยค่ะ
สูตรเร่งการเจริญเติบโตเร่งการติดดอกออกผลนะคะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆนะคะ ด้วยสูตรนี้กันเลยนะคะ ครั้งนี้นะคะแม่ก้อยใช้เป็นเบียร์นะคะ เพื่อนๆมีเบียร์เก่าเบียร์หมดอายุนะคะ มาทำสูตรนี้ได้เลยนะคะทำไมเบียร์นะคะถึงทำให้ต้นไม้พืชผักของเรานะคะ งาม ในเบียร์ประกอบไปด้วยนะคะยีสต์ข้าวบาเล่ฮอป ซึ่งฮอปจะถือว่าเป็นสารกันบูดแบบธรรมชาติ และยังมีเชอร์รี่ราสเบอร์รี่และธัญพืชค่ะ เพื่อนๆมีเบียร์เก่านะคะ เบียร์หมดอายุนะคะ มาทำสูตรนี้ได้เลยนะคะ มีเบียร์เก่าๆ เบียร์เหลือก้นขวดนะคะ อย่าทิ้งนะคะ มาบำรุงพืชผักกันแบบง่ายๆเลยค่ะ แม่ก้อยจะมาบอกถึงประโยชน์ของเบียร์ที่มีต่อต้นไม้พืชผักของเรานะคะ ในเบียร์จะช่วยเพิ่มสารอาหารให้กับในดิน ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม วิตามิน เกลือแร่ เร่งการติดดอกออกผลได้เป็นอย่างดี เร่งใบเร่งยอด เร่งการแตกตาดอกใหม่ ให้พืชของเราใบเขียวใบมันวาว ช่วยทำให้ปุ๋ยสูตรต่างๆนะคะทำงานได้ดี จากเบียร์นะคะ เกิดจากการหมักเป็นเวลานาน เรียกว่าเป็นจุลินทรีย์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่เล็กและละเอียดนะคะ พืชสามารถนำไปใช้ได้ทันที ในเบียร์ยังสามารถนะคะ ดักหอยทากและบุ้งได้ และในเบียร์นะคะยังสามารถไล่มดไล่หนอนไล่เพี้ยไล่แมลงกันแบบง่ายๆนะคะ เป็นเบียร์นะคะเพื่อนจ๋าสเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ น้ำสะอาดค่ะ ขวดพลาสติกค่ะเพื่อนๆมาเริ่มกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเบียร์นะคะ อยู่ที่นะคะ ครึ่งแก้วนะคะหนึ่งร้อยมลนะคะเพื่อนๆเราจะผสมนะคะต่อนะคะ ขวดนะคะ ขนาด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะคะเพื่อนๆเทค่ะ เทเบียร์ใส่ไปในขวดเลยค่ะเพื่อนๆไม่ต้องหมักจุลินทรีย์ให้นานค่ะ สูตรง่ายๆเร่งด่วนแบบนี้เลยค่ะเราใส่เบียร์ไปในขวดเปล่าแล้วค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆก็เขย่าอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ เขย่าจนเกิดฟองเลยค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่น้ำสะอาดตามลงไปค่ะท่านไหนนะคะ มีน้ำซาวข้าวนะคะ สามารถใส่น้ำซาวข้าวลงไปได้เลยนะคะ เราใส่จนเต็มขวดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆจ๋าสำหรับเบียร์ขวดหนึ่งนะคะ จะทำนะคะ สูตรนี้นะคะ ได้ถึงนะคะหกขวดเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ก้อยขอเวลานะคะทำอีกห้าขวดที่เหลือนะคะ อย่าลืมเขย่าก่อนปิดฝาทุกขวดเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะแม่ก้อยแพ็คนะคะ ปุ๋ยสูตรพิเศษแบบเข้มข้นนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆมาดูวิธีใช้เลยนะคะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆนะคะ เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงค่ะ เรามาผสมนะคะ ต่อฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะ ขนาดหนึ่งลิตรนะคะเราเทใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆอยู่ที่ประมาณนะคะหนึ่งร้อยมลนะคะหนึ่งร้อยมลก็อยู่ที่ครึ่งแก้วค่ะเพื่อนๆจ๋ายอดต้นไม้พืชผักได้ทุกวันเลยมดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวฉีดพ่นได้เลย นี่ต้นพริกของแม่ก้อยค่ะแม่ก้อยเห็นแวบๆค่ะมีมดดำค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆมีฤทธิ์เป็นแอลกอฮอล์นิดๆค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยไล่มดไล่หนอนไล่แมลงนะคะ ทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงค่ะฉีดพ่นทางดินค่ะเดี๋ยวมีเป็นมดดำมาค่ะเพื่อนๆค่ะเร่งการออกดอกนะคะเร่งเขียวเร่งการแตกตาดอกพืชกันแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย นี่สูตรนี้นะคะสำหรับบ้านไหนสวนไหนนะคะ มดหนอนแมลงนะคะ ดื้อมากๆค่ะแม่ก้อยขาไล่ยังไงไม่ไปสักทีนะเพิ่มสิ่งนี้ลงไปด้วยนะคะยาล้างจานมาเลยค่ะเพื่อนๆน้ำยาล้างจานค่ะหนึ่งช้อนชาค่ะ ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยกันแบบง่ายๆค่ะ มดอยู่ในดินมดอยู่ในกระถางค่ะแม่ก้อยนี่ ใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนเห็นไหมคะมดดำจ้าเพื่อนๆพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลย ไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆนะคะ โอ้ไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าไม่เหลือเลยจ้า เห็นมดเยอะๆมดดำมดแดงค่ะเพื่อนง่ายๆเลย สูตรไล่มดแบบง่ายๆจ้าโอ้ใบมะนาวค่ะเพื่อนๆจ๋าใบมะนาวมีมดดำค่ะแม่ก็ฉีดพ่นสูตรนี้ฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บเลยค่ะเพื่อนๆไม่อยู่เลยจ้าสำหรับเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะ เราใช้อัตราส่วนดังต่อไปนี้นะคะสัดส่วนนี้นะคะ เราผสมต่อน้ำสิบหรือยี่สิบลิตรนะคะ ได้เลยนะคะเพื่อนๆวัสดุอุปกรณ์ค่ะ มีเบียร์นะคะ อยู่ที่หนึ่งร้อยมลนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตเครื่องดื่มชูกำลังกะปิ ไข่หนึ่งฟองค่ะ สูตรเร่งดอกเร่งผลรวดเร็วทันใจค่ะ หนึ่งช้อนชาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเร่งรากเร่งดอกเร่งผลนะคะ มีฟอสฟอรัสสูงค่ะกะปิค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแม่ก้อยขอเวลาไปละลายน้ำนะคะก็ละลายกะปิเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปเลยค่ะเพื่อนๆไข่เลยค่ะหนึ่งฟองค่ะเพื่อนๆจ๋านี่โปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการค่ะเพื่อนๆนี่เลย สูตรแบบเร่งด่วนค่ะเห็นผลมากๆค่ะเพื่อนๆเปลือกไข่ค่ะอย่าทิ้งจ้าใส่ลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนักปลูกมือใหม่ ทำสูตรนี้ไว้ใช้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่เครื่องดื่มชูกำลังเลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง นะคะเร่งรากเร่งเขียวดอกเยอะทันใจจ้ะ พืชติดดอกแล้วนะคะไม่สลัดดอกค่ะโซเดียมกลูตาเมตค่ะเราใส่ลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆจ๋า สูตรนี้นะคะเราจะใช้นะคะสัปดาห์ละครั้งค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะต่อไปค่ะเบียร์ค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆผ่านการหมักมันแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าเร่งดอกเร่งผลได้เป็นอย่างดีนี่เร่งการแตกตาดอกพืชกันแบบง่ายๆค่ะ เพื่อนท่านไหนที่ปลูกกุหลาบนะคะกุหลาบเพื่อนๆจะออกดอกได้เร็วมากๆดอกใหญ่สีสวยนะคะเพื่อนท่านไหนปลูกสตรอเบอรี่นะคะนี่สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าผสมเบียร์ลงไปเลยค่ะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่นะคะติดดอกติดผลดีจ้าเพื่อนๆจ๋า พริกมะเขือนะคะไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลค่ะไม้กินผลมะนาวค่ะใช้ได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆใส่เบียร์ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆเราผสมนะคะ ต่อน้ำสิบถึงยี่สิบลิตรนะคะ ได้เลยนะคะ สัดส่วนนี้ค่ะเพื่อนๆหอมมากแม่ก้อยขอบอกหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆนี่ ใส่ลงไปเลยจ้า เพื่อนๆสะดวกช่วงเช้าใช้ช่วงเช้าได้เลย สะดวกช่วงเย็นก็ใช้ช่วงเย็นนะคะ ใช้เลยค่ะเพื่อนจ๋าตักเลย ไม้ดอกของใครยังไม่ออกดอกนะคะ นี่เพื่อนดูโป๊ยเซียนแม่ก้อย ดอกใหญ่สีสวยมากๆ สีแบบแดงเข้มนะคะ เขียวเป็นเขียวแดงเป็นแดงค่ะเพื่อนๆ ลาดรดสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าลาดรดลงดีเลย ไม้ใบค่ะ ไม้ใบก็สีสวยๆนะคะ นี่ สีสวยเข้มกันอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆลาดรดลงดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่หนูมีแก้วค่ะแม่ก้อยใช้แก้วได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ เรามารดนะคะ ต้นปะการังสายรุ้งของเราเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าน่ารักมากๆเลยเขาแตกยอดสวยลาดรดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ลาดรดเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับต้นไม้ของใครนะคะ ยังไม่ติดดอกออกผลต้นเหลืองโทรมมากค่ะแม่ก้อยไม่ให้ผลผลิตกับหนูเลย เพื่อนๆนะคะ อย่าทิ้งขวดแก้ว หรือขวดเบียร์แบบนี้นะคะ มีประโยชน์ต่อปุ๋ยในการบำรุงพืชผักของเราอย่างมากค่ะ มาดูวิธีทำด้วยกันเลยค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะ ขวดนะคะจะกันความร้อนได้เป็นอย่างดีค่ะ น้ำในขวดนะคะจะไม่ร้อนง่ายค่ะ จะเก็บคุณภาพปุ๋ยและคุณภาพของจุลินทรีย์นะคะ กับต้นไม้พืชผักของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ใช้ได้ทุกขวดเลยนะคะเพื่อนๆลดแรงอัดอากาศได้ด้วยนะคะ น้ำเบียร์ของเราค่ะที่เราใส่ไปนะคะเพื่อนๆผสมแล้วเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆเราก็เทค่ะใส่ขวดเบียร์อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเทใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆที่มีกลวยก็ใส่กลวยลงไปด้วยนะ จะได้ไม่หกนะคะเพื่อนๆมีหลายขวดทำไว้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนท่านไหนไม่อยู่บ้านหลายวันนะคะ เนี่ยจะเป็นคลังเก็บน้ำเก็บปุ๋ยให้กับต้นไม้ของเพื่อนๆอย่างง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อีกขวดนึงค่ะเพื่อนๆมีขวดพลาสติกทำได้ไหมคะแม่ก้อยขาทำได้เหมือนกันนะคะ แต่แบบว่า น้ำในขวดจะร้อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นขวดแก้วก็จะดีนะคะ คือน้ำในขวดจะไม่ร้อน คุณภาพปุ๋ยและจุลินทรีย์ยังอยู่ดีอยู่ค่ะเพื่อนๆ เราก็ไปดูเลยค่ะ ต้นไม้ต้นไหนไม่งามนะคะ ไม่ติดดอกออกผลโทรมๆนะคะ ไม่ได้กินค่ะนี่จ้าขวดเบียร์นะคะ ที่เราใส่นะคะ สูตรลับสูตรพิเศษพืชผักงามค่ะเพื่อนๆทำอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆดูนะคะนี่ ไม่อยู่บ้านหลายวันพืชผักงามเสมอเอามือปิดอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ อย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้ว เราก็วางขวดลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ อย่างนี้นะคะ นี่น้ำเบียร์ของเราอยู่ในขวดนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นี่ เพื่อนๆจะสงสัยนะคะแม่ก้อยค่ะเอาขวดจิ้มไปในนี้นะคะ และน้ำปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์ของหนูจะลงไปบำรุงดูแลต้นไม้ได้ไหมคะ ลงนะคะเพื่อนๆแม่ก้อยทดลองแล้วนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูผลงานด้วยกันเลย นี่ กระถางนี้อะไรคะแม่ก้อย <laughs> ก่อนไปนี่คือนะคะ ต้นหอมแบ่งค่ะ แม่ก้อยปลูกจากรากเหลือๆค่ะ กระถางเดียวแม่ก้อยยังมีพริกด้วยนะ มีพริกแล้วก็มะเขือค่ะนี่ เหลือจากการทำกับข้าวค่ะ เราก็มาปลูกใส่กระถางนี้เลยเนี่ย นี่จากโทรมๆนะเพื่อนๆนะ แล้วก็โตช้ามาก เราก็มาใส่ค่ะ นี่ น้ำเบียร์ลงไปแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ ไปดูผลงานด้วยกันเลย นี่กุหลาบกระถางนี้ค่ะ ออกดอกดีมากๆ ตามหลักเขาไม่ค่อยออกดอกทำยังไง มาดูเลยค่ะเพื่อน นี่แม่ก้อยก็ใส่นะคะ น้ำเบียร์ลงไปในขวดอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย น้ำ นี้แม่ก้อยจะบอกว่าขวดนี้แม่ก้อย เสียบไว้สามวันแล้วค่ะเนี่ย ยุบลงมาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆอ่าไม่ต้องกังวลนะแม่ก้อยน้ำจะลงไหม ปุ๋ยหนูจะลงสู่รากพืชไหมคะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ เนี่ยลงอย่างนี้เลย นี่คือสามวันนะคะ นี่อีกกระถางหนึ่ง สามวันเหมือนกัน นี่นี่นี่อันนี้พริกค่ะ ที่แม่ก้อยเพิ่งเด็ดยอดไปค่ะเพื่อนๆ จะให้พริกของเราแตกกอเป็นพุ่มสวยค่ะเพื่อนๆ นี่เพื่อนๆ มีขวดแก้วขวดเบียร์มาทำอย่างนี้เลย มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยดีจริงๆเนี่ย น้ำเบียร์ของเรา เร่งรากเร่งดอกเยอะสีสวยใบเขียวใบใหญ่ค่ะเพื่อนๆ อ่าแม่ก้อยจะมาใส่กระถางนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ให้ดูซะก่อนนะพริกแม่ก้อยนะคะ กระถางนี้นะ ติดดอกแล้วนะตุมๆบานๆก็มีค่ะเพื่อนๆ ขวดนึงค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ของดี บำรุงพืชผักง่ายๆเลยค่ะ ขวดนี้งามจริง อย่างนี้นะคะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่ มีหนึ่งขวดนะคะ พืชผักงามทั้งสวน เร่งยอดเร่งดอกนะคะ เร่งการติดดอกออกผลแบบง่ายๆจ้า เพื่อนๆมีโอกาสนะคะ นำเทคนิคนี้นะคะ ไปใช้กันดูนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่อีกขวดนึงเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นี่น้ำอยู่ในนี้ นี่ดอกเยอะผลดกกันแบบง่ายๆ ไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสนะคะ ลองทำวิธีนี้เคล็ดลับนี้สูตรนี้ กันดูนะจ๊ะ เพื่อนๆดูดินี่เริ่มลดละนี่ ต่อไปนี้อย่าทิ้งขวดเปล่านะคะ เพื่อนๆมีโอกาสทำสูตรนี้ไว้ใช้กันดูนะคะ
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ขวดแก้วนะคะ เพื่อนๆอย่าทิ้งนะคะ มาดัดแปลงนะคะบำรุงต้นไม้พืชผักของเรานะคะ ง่ายๆกันอย่างนี้เลยนะจ๊ะบ๊ายบายไปก่อนนะคะทุกคน